คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องรักสุดฤทธิ์ซึ่งฉากที่จะถ่ายทำกันในวันนี้เป็นฉากที่พันช์และจิจะต้องโดนจับตัวไปโดยมีตำรวจอย่างบีมกวีตามมาช่วยก่อนถ่ายทำก็ต้องมีการซักซ้อมคิวบูกันสักก่อน
แค่นี้ พอจากไป
เอ๊ะเอ๊ะในขณะที่คนอื่นซ้อมคิวบูกันอย่างจริงจัง ตำรวจอย่างบีมก็นั่งดูแบบชิวๆ เอ๊ะบีมคะนี่ใจคอไม่คิดจะไปซงไปซ้อมกับเขาบ้างเลยล่ะคะบีม คุณผู้ชมคะหลังจากที่นั่งดูอย่างชิวๆไปแล้วก็มาถึงคราวที่ตำรวจจะแสดงความน่าเกรงขามให้กลุ่มโจรได้เกรงกลัวกันบ้าง
แต่ผมยังมีโอกาสนะครับหมวด
มา พี่มีปืนเปล่า ต้องมีดิไม่งั้นพี่ไม่งั้นพี่ทำงี้เนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะ ดูจากลักษณะการถือปืนของแต่ละคนละ โจรคงจะกลัวมากเลยอะค่ะ
โอ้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 ยน่ากลัวจังเลย ฉันต้องกลัวฉันต้องกลัวหรือเปล่า
คุณผู้ชมคะ ฉากแบบนี้ถ้าหากขาดการบู๊ของนางเอกคงจะเป็นไปไม่ได้ดังนั้นพันช์จึงขอโชว์ความสามารถอย่างเต็มที่
พอพอพออยู่นี้เข้าไปจับ
สามสอง อ่าขาดีขาดีเออ อ่า เออ โอเคลูก ท่าอะไรบอกเขาด้วย
มาดิมาดิกันมาดิกัน
กะโหลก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 
คนพระ ชื่อท่ายังจำไม่ได้ และตอนถ่ายจริงจะรอดไหมคะพันช์ คุณผู้ชมคะสำหรับฉากบูแล้วสิ่งที่ควบคู่กันมาคือการใส่เอฟเฟกต์และการยิงปืน และเมื่อถึงฉากที่ต้องมีการยิงปืนเสียงดังภาพที่เจ้ได้เห็นก็คือ
สี่สามสอง
เอ๊ะเอ๊ะพระนางดูกล้าหาญมากทีเดียวเชียว
โอ้ยเจทำไม่ได้ หูเปิด โอ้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 ยน่ากลัวจริงๆ ฉันจะตาย ฉันจะตายไม่เอ่ย
กลัวมาก
ช่วงถามเอาฮา
ก็ถ้าเกิดว่ามิวจะเสกให้พี่โป๊ปเป็นอะไร แล้วพี่โป๊ปจะเสกให้มิวเป็นอะไร งง
มั่วมากเลยอ่ะเมลครับ คือว่าถ้าสมมุติว่าเราสองคน ได้พรหนึ่งข้อ
อ่าฮะ
แล้วสามารถพี่สามารถเสกให้มิวเป็นอะไรก็ได้ แล้วมิวก็สามารถเสกให้พี่เป็นอะไรก็ได้เนี่ย เราจะเสก
ใช่
ให้กันและกันเป็นอะไรดี พี่คงจะเสกให้มิวเป็น กระต่ายน้อยผู้เริงร่า เพราะว่า
แต่น่ารัก
ใช่ครับ ไม่ได้เลยนะครับมึน มันมันมึนเออไม่รู้เรื่องก็เลยแบบเป็นกระต่ายดีกว่าจะได้แบบน่ารักน่ารักก็กระฉับกระเฉงหน่อยอะไรอย่างนั้น
อ๋อ
น้องก็น่ารักอยู่แล้วแหละเป็นกระต่ายก็น่ารักขึ้น
อืมใช่ ใช่ มิวขอเสกให้พี่โป๊ปเป็นเมสซี่ละกันเห็นแบบชอบเตะบอลคงอยากจะเก่งเหมือนเมส้ซี่ไงก็
โอ ใช่
ขอให้เตะบอลเก่งๆเท่าเขาก็เลยแบบว่า
เออเออเป็นนักแสดงนักแสดงไม่ใช่นักบอลเฮ้ย
<laughs> เออ แล้วก็ส่วนสูงได้แล้วส่วนสูงได้แล้ว
แต่คือหน้าหน้าหล่อแบบนี้หน้าหล่อแบบนี้อุ้ยส่วนสูงได้แล้วด้วย
อุ้ย
พอ แหมสูงจังเลยอ่ะเธออะ